สวัสดีค่ะ ท่านผู้เจริญในธรรมทุกท่าน วันนี้มาสั่งสมสุตตะ พุทธวจนะธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ วันนี้ปราณอัญเชิญพระสูตรจากพระไตรปิฎกฉบับหลวง เล่มที่ ยี่สิบสาม ติสสสูตร สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชฌกูฏ ใกล้พระนครราชคฤห์ ครั้งนั้นแลเมื่อปฐมยามล่วงไป เทวดาสองตน มีรัศมีงามยังภูเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วเทวดาตนหนึ่งได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุเหล่านี้หลุดพ้นแล้ว เทวดาอีกตนหนึ่งกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นด้วยดีแล้ว เพราะไม่มีอุปทานขันธ์เหลืออยู่ เทวดาเหล่านั้นได้กราบทูลดังนี้แล้ว พระศาสดาทรงพอพระทัย ลำดับนั้นเทวดาเหล่านั้นทราบว่าพระศาสดาทรงพอพระทัย จึงถวายอภิวาทกระทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้น ครั้นล่วงราตรีนั้นไป พระผู้มีพระภาคตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อคืนนี้ เมื่อปฐมยามล่วงไป มีเทวดาสองตน มีรัศมีงาม ยังภูเขาคิชฌกูฏทั้งสิ้นให้สว่างไสว เข้ามาหาเราถึงที่อยู่ อภิวาทแล้วได้ยืนอยู่ณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วเทวดาตนหนึ่งได้กล่าวกับเราว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นแล้ว เทวดาอีกตนหนึ่งกล่าวว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ภิกษุณีเหล่านี้หลุดพ้นด้วยดีแล้ว เพราะไม่มีอุปทานขันธ์เหลืออยู่ เทวดาเหล่านั้นครั้นกล่าวแล้วอภิวาทเรา กระทำประทักษิณแล้วหายไปณที่นั้นนั่นแหละ ก็สมัยนั้นแลท่านพระมหาโมคคัลลานะ นั่งอยู่ในที่ไม่ไกลพระผู้มีพระภาค ท่านคิดเห็นว่าเทวดาเหล่าไหนหนอ มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้ยังมีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ก็ในสมัยนั้นแล ภิกษุชื่อติสสะมรณภาพแล้วไม่นาน เข้าถึงพรหมโลกชั้นหนึ่ง แม้ในพรหมโลกนั้นก็รู้กันอย่างนี้ว่า ท้าวติสสพรหมเป็นผู้มีฤทธิ์มาก มีอานุภาพมาก ครั้งนั้นแลท่านพระมหาโมคคัลลานะ หายจากภูเขาคิชฌกูฏ ไปปรากฏณพรหมโลกนั้น เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คู้ หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น ท้าวติสพรหมได้เห็นท่านพระมหาโมคคัลลานะกำลังมาแต่ไกล จึงกล่าวกับท่านว่า ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ นิมนต์มาเถิด ท่านมาดีแล้ว นานแล้วที่ท่านกระทำปริยายเพื่อมาที่นี่ ขอนิมนต์ท่านนั่งเถิด นี่อาสนะปูไว้ดีแล้ว ท่านพระมหาโมคคัลลานะนั่งบนอาสนะที่เขาปูลาดไปแล้ว แม้ติสพรหมอภิวาทท่านพระมหาโมคคัลลานะแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วท่านพระมหาโมคคัลลานะได้ถามว่า ดูก่อนติสสะ เทวดาเหล่าไหนหนอ มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้ยังมีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ติสพรหมกล่าวว่า ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคล ผู้ยังมีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ เทวดาชั้นพรหมทั้งหมดหรือที่มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่พระโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมมิใช่ทั้งหมดที่มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาชั้นพรหมเหล่าใด ผู้ยินดีด้วยอายุ วรรณะ สุข ยศ และความยินดีเป็นอธิบดี อันเป็นของพรหม แต่ไม่รู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกไปอย่างยิ่งแห่งอายุเป็นต้นนั้น เทวดาชั้นพรหมเหล่านั้นไม่มีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ส่วนเทวดาชั้นพรหมเหล่าใดไม่ยินดีด้วยอายุ วรรณะ สุข ยศ และความเป็นอธิบดีอันเป็นของพรหม และรู้ชัดตามความเป็นจริง ซึ่งอุบายเป็นเครื่องสลัดออกไปอย่างยิ่งแห่งอายุเป็นต้นนั้น เทวดาชั้นพรหมเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เป็นอุภโตภาควิมุตติ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นอุภโตภาควิมุตติ กายของท่านจักตั้งอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักเห็นท่านเพียงนั้น เพราะกายสลายไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นท่าน ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นปัญญาวิมุตติ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้เป็นปัญญาวิมุตติ กายของท่านจักตั้งอยู่เพียงใด เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักเห็นท่านเพียงนั้น เพราะกายสลายไป เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายจักไม่เห็นท่าน ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นกายสักขี ผู้บรรลุฌานแล้วกระทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นกายสักขี แม้ไฉน ท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ามีอุปทานขันธ์เหลือ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นทิฏฐิปัตตะ พูดถึงที่สุดทิฏฐิ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นทิฏฐิปัตตะ แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ อันกระทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือว่ามีอุปทานขันธ์เหลือ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นสัทธาวิมุตติ ผู้หลุดพ้นเพราะศรัทธา เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นสัทธาวิมุตติ แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน เข้าถึงอยู่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ามีอุปทานขันธ์เหลือ ในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ อนึ่ง ภิกษุในธรรมวินัยนี้เป็นธรรมานุสารี ผู้ดำเนินตามกระแสธรรม เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลเป็นธรรมานุสารี แม้ไฉนท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ข้าแต่ท่านโมคคัลลานะผู้นิรทุกข์ เทวดาเหล่านั้นย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้ยังมีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ายังมีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ ลำดับนั้นท่านพระมหาโมคคัลลานะชื่นชมยินดีภาษิตของท้าวติสสพรหมแล้ว หายจากพรหมโลกไปปรากฏที่เขาคิชฌกูฏ เหมือนบุรุษมีกำลังเหยียดแขนที่คู้ หรือคู้แขนที่เหยียดฉะนั้น แล้วท่านพระมหาโมคคัลลานะเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้กราบทูลถ้อยคำสนทนาปราศัยกับท้าวติสสพรหมทั้งหมด แด่พระผู้มีพระภาค พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ก็ท้าวติสพรหมไม่ได้แสดงบุคคลอนิมิตตวิหารี ผู้มีปกติบรรลุเจโตสมาธิอันหานิมิตมิได้อยู่ที่เจ็ดแก่เธอหรือ ท่านพระมหาโมคคัลลานะกราบทูลว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคผู้สุคต บัดนี้เป็นการสมควรที่พระผู้มีพระภาค จะพึงทรงแสดงถึงบุคคลอนิมิตตวิหารีที่เจ็ด ข้าแต่พระสุคต ภิกษุทั้งหลายได้ฟังพระผู้มีพระภาคแล้ว จักทรงจำไว้ ดูก่อนโมคคัลลานะ ถ้าอย่างนั้นเธอจงฟังจงใส่ใจให้ดี เราจะกล่าว ท่านพระมหาโมคคัลลานะทูลรับพระผู้มีพระภาคแล้ว พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมบรรลุเจโตสมาธิอันหานิมิตมิได้ เพราะไม่ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ เทวดาเหล่านั้นย่อมรู้ภิกษุนั้นอย่างนี้ว่า ท่านผู้นี้แลบรรลุเจโตสมาธิอันหานิมิตมิได้ เพราะไม่ใส่ใจถึงนิมิตทั้งปวงอยู่ แม้ไฉน ท่านผู้นี้เสพเสนาสนะที่สมควรอยู่ คบกัลยาณมิตร อบรมอินทรีย์ พึงกระทำให้แจ้ง ซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม ที่กุลบุตรทั้งหลายออกบวชเป็นบรรพชิตโดยต้องการนั้น ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ดูก่อนโมคคัลลานะ เทวดาเหล่านั้น ย่อมมีญาณหยั่งรู้อย่างนี้ในบุคคลผู้มีอุปทานขันธ์เหลือ ว่ามีอุปทานขันธ์เหลือ หรือในบุคคลผู้ไม่มีอุปทานขันธ์เหลือว่าไม่มีอุปทานขันธ์เหลือ จบแล้วนะคะสำหรับติสสสูตร สำหรับพระสูตรต่อๆไป ติดตามรับฟังกันได้ทางช่องลมปราณแห่งธรรม